ธรรมศาลาบ้านบุ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบารายแหล่งที่สองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ดร yasothara ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบารายแหล่งที่สองนะคะ ที่บ้านบุนี้มีบารายอยู่สองแห่งเนาะตามทุกที่เราจะเห็นแค่บารายหรือพูดง่ายๆก็คือสระน้ำเราจะเห็นเมื่อหันหน้าไปทางทิศตะวันออกของปราสาท หรือแหล่งโบราณสถานนะคะเราจะเห็นแหล่งน้ำอยู่ทางขวามือทุกที่ไปแต่ที่นี่นะคะมีบารายอยู่สองแห่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบารายนั้นมีหน้าตาอย่างไร นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะอยู่หลัง พระพุทธรูปองค์สีขาวนี้นะคะอยู่ที่โรงเรียนบ้านบุนะคะวิทยาสรรค์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียน ประถมและก็มัธยมเนี่ยนะคะก็จะมี บารายอีกตัวหนึ่งที่ดูเด่นชัดเลยก็คือ บารายแหล่งที่สองนะคะยังเป็นอีกแหล่งโบราณหนึ่งที่ ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม อันนี้นะคะมีมาแต่เดิม อยู่นะคะทำไมถึงอาจารย์แนะนำทุกคนว่าที่นี่เป็นแหล่งโบราณสถานนะคะเป็นบวกควายหรือเปล่าเรามาดูได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้ถึงการตั้งคูน้ำคันดินเห็นไหมคะ จะเป็นหินศิลาแลงที่วางกันเป็นเรียงยาวไปเลยนะคะเรามาดูชั้นหินก่อน นี่คือเป็นชั้นหินที่วางรอบนะคะที่วางรอบ บารายนะคะอันนี้คือช่วงที่ไม่มีน้ำคิดดูว่าผู้คนในสมัยนั้นตรงนี้จะมีความคับคั่งขนาดไหนเห็นไหมคะ ดูข้างหน้าจะเป็นศาสนสถานนะคะตรงนี้จะเป็น หิน โอเค อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกวางไว้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะอาจารย์เห็นเนาะ เห็นไหมคะเขาจะวางไว้เป็นชั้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 นของเขาถ้ามีการขุดปรับก็คงจะเห็นศิลาแลงเหล่านี้นะคะที่วางอยู่รอบสระเนี่ย โดยมากนะคะก็จะวางอยู่รอบสระ อันนี้ถือว่าเป็นบารายแห่งที่สองนะคะที่ยังมีการรักษาเอาไว้แบบ originality คือยังไม่มีการปรับแต่งขุดปรับตกแต่งแต่อย่างใดด้วยอาจจะขาดงบประมาณหรืออาจจะนู่นนี่นั่นก็เป็นได้แต่ก็ทำให้เรานะคะผู้ศึกษา โบราณสถานได้ทราบว่า โบราณสถานนะคะบ้านบุที่เป็นชนิดแบบที่พักคนเดินทางหรือธรรมศาลานั้นที่นี่มีบารายอยู่2แห่งด้วยกันนะคะกราบสวัสดีค่ะ